ช่องรักการทดวสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหลาพัฒนาฉบับเม็ดเดียวของครูอังคณาวันที่1 1ส,สิงหาคม2568แนวทางลาพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้910จับวิน91 90และ10ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูอังคณาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น,นะนครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกําลังใจให้ช่องะระกขังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ